มาเอาเช็คและใครเข้าสายหรือเปล่า หรือว่าตอนเย็นออกก่อนเวลาไหมอะไรแบบนี้ค่ะ พอเรามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นทำยังไงบ้างคะ
ค่ะเราก็ต้องคุยกันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบเลยนะคะต้องตั้งแต่โครงสร้างของหลักสูตรเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ยังใช้โครงสร้างของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะแต่ไปเปลี่ยนในวิชาเพิ่มเติมค่ะส่วนเรื่องของเวลาเรียนก็จะเป็นการยืดหยุ่นนะคะยืดหยุ่นก็คือไม่ต้องมาเรียนทุกวันนะคะแต่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อตกลงมีกฎกติกาในการจะรับงานเมื่อไหร่จะเรียนเมื่อไหร่ด้วยวิธีไหนนะคะและจะมาพบกับอาจารย์เมื่อไหร่นะคะซึ่งก็ต้องทำตามกติกาข้อตกลงค่ะทุกอย่างสามารถยืดหยุ่นได้นะคะโดยยึดเด็กเป็นสำคัญที่สุดนะคะแต่ก็ถามว่าเจออุปสรรคไหมคะก็เจอนะคะแต่ว่าไม่ยากอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ยากเกินหัวใจของคนเป็นครูค่ะ
โอ้โฮรู้สึกอบอุ่นใจมากๆเลยนะคะแล้วก็แสดงความชื่นชมจริงๆค่ะนึกถึงแล้วคล้ายๆกับตอนปรับตัวช่วงโควิด -19 ตอนนั้นระบาดก็ต้องมีการ take home อยู่บ้างแบบนั้นมาเอาชีตที่โรงเรียนกลับไปทำแต่เวลานี้เองกลายเป็นว่าคุณครูเองก็ต้องทำงานในหลากหลายรูปแบบด้วยยากไหมคะหรือว่าต้อง
ใช่
มีการปรับความเข้าใจกับคุณครูในโรงเรียนเองอย่างไรอะคะ
ผอ.ก็จะ คุยกับคุณครูก่อนว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีปัญหาเด็กที่เสี่ยงออกหลุดออกนอกระบบ
ค่ะ
แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงคุณครูก็ปรับให้คุณครูเข้าใจก่อนคุณครูทุกคนเนี่ยจะเข้าใจแล้วเราก็มาคุยกัน
ค่ะ อืม
ว่าเราจะทำยังไงกับเด็กกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเด็กที่โรงเรียนก็จะเริ่มก็คือคุยกับคุณครูแล้วคุณครูเข้าใจปุ๊บเราก็มาดูลงไปดูเด็กตามเคสเลยเป็นเคสเลยว่าเราจะเยี่ยมบ้านเด็กลงไปดูว่าเด็กเขามีปัญหาอะไร
ค่ะ
เวลาเราก็มาเตรียมทำไม่เยี่ยมบ้านเสร็จเรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ชัดเจนก็คือใช้โปรแกรมเพื่อเช็คนักเรียนก่อนเข้ามาโรงเรียนแล้วเราก็
อืม
เช็คชื่อเด็กเนี่ยก็จะส่งไปที่ไลน์ผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ปกครองจะทราบว่าโรงเรียนได้ดูแลลูกแล้วว่าลูกมาถึงโรงเรียนแล้วเราก็เช็คชื่อระบบดูแลตอนนี้ก็เริ่มที่คุณครูก่อนเช็คชื่อในเวลาในคาบเรียนจนถึงออกจากนอกเรียนเราก็จะเช็คชื่อกลับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณครูเนี่ยก็จะต้องติดตามก่อนในห้องเรียนของแต่ละประจำชั้นนะคะก็จะทราบแล้วว่าเด็กคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเสี่ยงหลุดออกนอกระบบเช่นท้องในวัยเรียนมีปัญหาเสี่ยงต่อการติดยาเสพติดมีปัญหาทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะแก้ปัญหายังไงกันเพราะฉะนั้นเราก็มาจัดกิจกรรมจัดหลักสูตรในโรงเรียนก็จะจัดให้นักเรียนได้เลือกเรียนอย่างน้อย1วัน
ค่ะ
ให้นักเรียนเลือกเพราะเราจัดให้เลือกเรียนวันพฤหัสกับวันศุกร์
อ๋อคืออยากเรียนอะไรเลือกเองได้เลยเหรอคะคุณครู
เราจัดหลักสูตรในรายวิชาค่ะเพราะนักเรียนก็จะมาเรียนแบบใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก4 วันมาเรียนกับโรงเรียน1วันใน1 วันเนี่ยเราก็จะจัดตารางสอนพิเศษต่างหากเอาไว้ให้คุณครู
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หมุนเข้าไป เหมือนอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
คุณครูนอกจากสอนรายวิชาปกติแล้วในคาบนั้นก็เราก็จัดคุณครูเข้าไปเป็นรายวิชาเข้าไปเพื่อไปดูเด็กในห้องต่างหากที่เราทำไว้ห้องหนึ่งสำหรับเด็ก
ค่ะ
หนึ่งโรงเรียน3รูปแบบเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะมีตารางสอนสำหรับเด็กกลุ่มนี้ก็เข้าไปดูแลเรื่องอะไรบ้างก็ดูแลเรื่องการทำงานที่คุณครูมอบหมายในตามหลักสูตรที่โรงเรียนกำหนดเพราะเราใช้หลักสูตรแบบบูรณาการในกลุ่มสาระวิชา
อื ม ค่ะ ค่ะ
ให้ครบตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้น
อื ม
การงานที่นักเรียนทำอาจจะไม่เข้าใจในแต่ละรายวิชาคุณครูก็จะมีเข้าไปดูในทุกชั่วโมงจนกว่าจะหมดใน1วัน
ค่ะ
อืม
ที่โรงเรียนกำหนดไว้เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเลือกเรียนตาม
อืม
เกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด
ค่ะ
ส่วนที่เหลือโรงเรียนเด็กก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกโดย
ค่ะ
อืม
เราก็ไปเทียบปูนรายวิชากับทักษะชีวิตที่อยู่ข้างนอกอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
โกก็นับเรื่องของหน่วยกิตแบบนี้ด้วยการที่
ใช่ค่ะ
manage เวลาแล้วก็องค์ความรู้แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องทดสอบเพื่อที่จะเก็บผลคะแนนก็ค่อยว่ากันไปในอีกระดับหนึ่งนี่จริงๆแอบคิดว่าแบบนี้ก็มีด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> อาจารย์สมพงษ์เพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะเป็นเหมือนนวัตกรรมจริงๆที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุดนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ปลายทางคือทำให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่หลุดออกจากระบบไปไหนด้วยเรามีเวลาอีกสักนิดหน่อยค่ะอาจารย์สมพงษ์คะถ้าจะพูดถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับจังหวัดราชบุรีแล้วก็โอกาสในการขยับขยายยกระดับพื้นที่ต่อไปด้วยค่ะ
เออ ได้ไง ครับ ก็ราชบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบที่ผมเรียกว่าการถอดแบบเรื่องราชบุรีเนี่ยคือข้อมูลแม่น นะครับแล้วเขาทำจริง แล้วลงมือปฏิบัติเนี่ยแล้วเขารายงานตามข้อเท็จจริงนะเขาไม่ใช่รายงานว่าตามเด็กได้
ค่ะ ค่ะ อืม
100% หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีเนี่ยคือ
ค่ะ อืม
คนในจังหวัดเนี่ยเขาร่วมมือกันจริง
ค่ะ อืม
นะครับองค์ประกอบที่สำคัญนะคือองค์ประกอบที่มาจากข้าราชการ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านผอ.เขตผอ.โรงเรียนคณะครูในจังหวัดราชบุรีเขาเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าเขาต้องตามเด็กหมื่นกว่าคนเนี่ยกลับมาเรียนได้
ค่ะ อืม
เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะราชการอันจุดแข็งอันที่สองก็คือมีสมัชชาการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงมจท.เป็นเรื่องอะไรเป็นคล้ายๆเหมือนกับ
อืม
จัดในเรื่องหัวข้อสำคัญของการประชุมการปรึกษาการขับเคลื่อน
ค่ะ
ด้านที่3นะครับ
อืม
ผมเรียกว่าเป็นภาคเอกชน
ค่ะ
แสนสิริเนี่ย
อืม
ตั้งงบเอาไว้เงินกู้ให้ใช้กับการแก้ไขปัญหาต่างๆ100 ล้านเพราะฉะนั้น3องค์ประกอบเนี่ยมันจะทำให้จังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดต้นแบบที่ตอนนี้ขยายไปทุกอำเภอ
ค่ะ
ทุกโรงเรียน
อืม
นะครับแล้วก็เด็กหมื่นกว่าคนเนี่ยจะตามกลับมาเป็นศูนย์ได้อย่างแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยภาคเอกชนในประเทศไทยก็มีอีกหลายหน่วยงานด้วยกันที่พยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะและแน่นอนการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องยากๆมันสามารถเค้นกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เกิดผลสำเร็จได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับจากกสศ.ค่ะผอ.บรรเจิดอุ่นมณีรัตน์นะคะแล้วก็ผอ.ชนดาทองประเสริฐจากจังหวัดราชบุรีขอบคุณทั้ง3ท่านค่ะ
ใช่ใช่ ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเรื่องการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิตนะคะรูปธรรมความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วจากโปรเจกต์ราชบุรี zero dropout ทำให้วันนี้เราได้เห็นรูปธรรมในการสร้างนวัตกรรมเพื่อการศึกษาอย่าง1โรงเรียน3รูปแบบสิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่กลไกในการทำงานเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสหรือว่าขาดโอกาสทางการศึกษาแต่เป็นการพัฒนาศักยภาพให้เติมเต็มชีวิตของพวกเขาด้วยและนี่คือนครฮีลใจในวันนี้ค่ะอีกสักครู่ชวนคุณผู้ชมนะคะติดตามอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจรอบตัวทั่วไทยในช่วงสีสันวาไรตี้ค่ะ